แม่กองครับแม่กองครับ สวัสดีครับแม่กองครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับที่ติดตามทองสวรรค์คำเอี่ยมชมรมแท็กซี่สะพานบุญกทมครับผม ทองสวรรค์คำเอี่ยมครับผมขอบคุณครับ แม่กองครับสวนเฮ้านี่ชมพักขนาก่อน
ผัก
<laughs> เอามือกล้องตามเอาแม่กองผ้าไปเบิ่งสวนนะครับ
นี่ละค่ะกับผัก
ครับผม
กวางตุ้ง
อ๋อ
ผักกวางตุ้ง
นี่กวางตุ้งเนาะ กวางตุ้งเนาะโอ้ยงามครับเลยครับ สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยครับอย่างงามเลย ผลงานของ <laughs> แม่กองเราคนขยันนะครับ นี่แม่กองครับ
ปลู
นะครับนี่
กกินเพื่อพี่เพื่อน้อง
แม่ครับยับอีกนี่พักยังครับนี่
พ่อแม่ งาม
แล้วแป้งนี่
แป้งนี่พริกขี้หนู
มัน อ๋อพริกขี้หนู เบิ้งพริกขี้หนูไหนจังหน่อยแต่ว่าพริกขี้หนูช่วงนี้อาจจะบ่งามปานไหนเพราะเราเพิ่งบงใหม่ ครับครับโอเคง่ายมา
คือผักเขาเอิ่นผัก
พักแป้นบ่
ผักแป้น
อ๋อพักแป้น
นี่ก็คือว่ากินขั้นสม
ขั้นชมก็ได้บานนี้เขาเพิ่นว่าโอเคครับ
ลาบกับป่นก็ได้
ขอดึงภาพนะ
น่า
อาจารย์ครับแม่ไปเบิ่งน้ำ เป็นน้ำที่ปลอดสารพิษตลอดเนาะ ครับผม
มันขึ้นมาจากใต้ดินตลอด
ครับ สังเกตเบิ่งเด้อครับ สังเกตเบิ่งว่าใส่ขี้งัวครับบ่ได้ใส่ปุ๋ยสารเคมีเลย นะครับของแม่กองพอใส่นะครับเอาน้ำก็ มีบ่อสาธารณะบ่อบาดาลเนาะ
บ่อบาดาลเกิดมาจากใต้ดิน
โอเคครับ นี่ครับบ่อบาดาล
บ่อบาดาลใส่น้ำ
บ่ได้ใส่น้ำประปาเนาะแม่ครับโอเคครับ
ใส่น้ำประปาใส่
แม่ครับผม
ใบกะเพราแต่ว่ามันก็ช่วงมันแก่มันก็
ช่วงนี้ก็ธรรมดาครับโอ้นี่ผักชีลาวเลยโอเคโอเคโอเค
บ่ค่อยงามปานใดเนาะมัน
โอ้สุดยอดแล้วครับสุดยอดแล้วครับ
ม่วนนั่นจะงามนั่นปลูกไม้นั่นบ่ทากับตัวพุ่น
ครับ อ๋อ เดี๋ยวเราตามไป บ้านนี้ท่านนี้ตรงนี้เขาเรียกว่าผักสะระแหน่เนาะ โอเคท่านนี้บ้านนี้ขันภาษาลาวบ้านนี้ผักหอมเปรย์ เมียเราเพิ่งออกมาเลยเพิ่งมาบงใหม่สดๆเลย นั่นแหละครับ โอเคแล้วครับโอเคแล้วครับ โอเคครับผม บ้านแม่เราก็ย้อนมา บงนี่เนาะแม่เนาะ โอ้
นี่ข้าวโพดก็
ครับผม โอเคข้าวโพดก็มี
มะละขี้นก
โอ้ คำว่าเฮาก็เอิ้นอิหยังวะแม่
บักอิหยังก็ผักไส้บ่
ผักไส้ ผักไส้ผักไส้ภาษาอีสานผักไส้
นี่มา
คัน
ขายมันนี่ก็กำลังมีหน่วยนี่
ภาคกลางอ่ะ นี่เลยหน่วย
มันบ่มีหลายยาย
นี่เดี๋ยว
มันเป็นยา
โอเค
เขาก็ปลูก
บ้านทั้งนี้ก็จะมี พืชผักสวนครัวเนาะแม่ตะไคร้ ไอ้อันนี้
อันนี้ก็มันแก้ว
มันแก้วพันธุ์หยังนะแม่
พันธุ์สิงคโปร์
อืม
เอามาจากสิงคโปร์
อ๋อโอเคครับ มันแก้ว เอาขอ แฟนคลับเบิ่งแน่ <laughs> โอเคครับผมนะครับตามทองสวรรค์มาแล้วก็ อันนี้ก็บัก เขือยาวบ่แม่ แต่ว่าบ่ทันเบิ่ง บาดมันจะออกหน่วยอีกจักมือแม่
เป็นเดือน
อ๋อเป็นเดือนโอ้
บ่งามที่นี่
โอเคครับฝนฟ้าบ่ดีเนาะแม่เนาะ กาหนาวครับผม
นี่ม่วนนี่กำลังสิขึ้นนี่
ครับ
นี่ก็มะเขืออีหยังเขาเอิ้น มะเขืออัน
มะเขือไล่บ่แม่
มะเขือเปล่า ลูกใหญ่ๆน่ะ
อ๋อครับแต่ว่ารอหน่วยก่อนเนาะตอนนี้ก็เลย ครับผมโอเคครับ ชมสวนชมสวน มะเขือยังนี่แม่ แล้วนี่ก็เป็นคนละสายพันธุ์กันเลย คนละสายพันธุ์เลยเนาะ อ๋อ ครับ
พันธุ์นึงนี่
อ๋อเบิ่งพันธุ์อันนี้เพิ่ง
พันธุ์เกษตรพันธุ์ตลาดนี่บักเขือ
อ๋อ ครับผม
ข้างกบพันธุ์ตลาดบักเขือ
ครับครับ
เขือข้างกบบักเขือเขาเฮ็ดแก
อ๋อโอ้โอเคเลยครับ โอเคเนาะสรุปก็คือ เรียบร้อยนะครับ ครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่เขามาติดตามช่องยูทูบเบอร์ทองสวรรค์คำเยี่ยมนะครับบ่ว่าจะเป็นทั้ง story ครับบ่ว่าจะเป็นทั้ง Facebook นะครับ ID LINE นำนะครับทั้งกลุ่มนำครับผม ทองสวรรค์คำเยี่ยมชมรมแท็กซี่สะพานบุญกทม มาเยี่ยมบ้านแม่นะครับแม่กองพ่อชัยนะครับ ที่บรรยายไปทุกอย่างครับอยากให้เห็นว่าซื้อหากินบ้านปอ มาเลยครับ เบิ้งคลิป ที่ทองสวรรค์ถ่ายทำให้นะครับ พยายามเบิ้งให้ละเอียดนะครับอาจจะเข้าใจนะครับขันบ่เข้าใจโทรหาทองสวรรค์ได้ครับเบอร์ที่หน้าจอนะครับขอบคุณและสวัสดีครับผมนะครับชมรมแท็กซี่สะพานบุญกทม นะครับ ช่วยงานบุญเกื้อกูลสังคม ชมรมแท็กซี่สะพานบุญกทม ทองสวรรค์คำเอี่ยมขอบคุณและสวัสดีครับ